โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวก ตามยังภะคะวันทังทัตมังทัสสังฆังอิเมหิสกาเลหิยทาลา อาโลปิเตหิอภิโพชยามาสาธุโนภันเตภะคะวาสุจิ ปาลินิพุตโตปิ ปาชิมาชันตตาปมานาสา อิเมสกาเลทุกตา กาลโพเตปฏิคันหาโต อามหากังเทียง อิตายาสุขายา อาลาหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันทธานิมยันตังภะคะวันตังวาจายะอภิคายิตง ปุปภาคณามการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต โต สัมมาสัมพุทธัสสะหันธรรมยังมุทานุสตินยังกโรมาเส ตังโค ปนะภะคะวันตังเอ กัลยาโนเกติสาโต โภ เอ ติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจรณะสัมปันโนสุขโต กวิโท อนุตตโรปุริสธรรม ลติสัทธาเทวมโนสันตังพุท ภะคะวะ เตหันธรรมยังบุตตาภิกิติงกโรมาเต โอทวาลหันตวลตาภิกุณัง โสธามิยานกรุณาอิสมาคตโต โพ เต สุจนตังกัมลังวาสุโร วันธามา ตมลนังศิลสาจิเนนทังโพ โทโย ปปานินางสลนังเทมาโมตมังปาธมานุสติทานังวันทาน สิเลนะหังพุทธาสาหาสมิทา วะพุทโธเมสามิกิสโล พุทโธ โทกาสคาตาจวิทา จหิตาสเม พุทธาสาหังนิยา วิตันจิตังวันทานโตหังจเลสามิพุทธัง วัสุปริตังนาทิเมสรนังอัญญัง โตเมสรนังวลังเอ เตนะสัจวัน นวัฏยังสาธุสาสเน พุทธัง วันธรรมาเนนยัง
ยังปัสสุตังอิทัง สาเมปิอัน
ตลายาเมมเหสุงตาจเตตัสสะ
กายเยนวาจายวเจตสวาอุเตกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคานาตุอาชยันตังกาลันตะเลสังวริโตวะพุทเท
หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส สวาคาโต ภะคะวตา สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอ ปนายิโกปัจจตังเว โอวินโยหิ ติหันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมาเส สวาคาตตาติคุณโย
ภวเสนะสโย
โย มาคปาคปริยาติวิโมกเป ธัมโมกุโลกปัตนาตถทาลิทา วันธามหังตมหลังวลธรรมเม ธัมโมโยสาภปานินางสรนัง มโมธรรมังทุติยานุสติทานัง ธามิตังสิเลนะหังธรรมาสาสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมโตขาจคา สวิทาตาใจตาสเม ธัมมา อังนิยาเทมิสลิลันเจวิตันจิตัง วันทานโตหังจเลสามิธัมมา วัสุธรรมตังนาทิเมสรนังอัน ธัมโมเมสรนังวลังเอ สัจวาเทนวาทายังสาธุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนยัง ปัสสุตังอิทา สาเพปิอันตราย เมมเหสุงตัจเตตัง
กายเยนวาจายวเจตสวาธัมเมกุ กัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคานาตุอัจยันตังกาลันตะเลสวริตุงวธัมเม
หันธมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเส โสปฏิปันโน ภะคะวะโต วะกัสสังโฆ โอโชปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาย ปฏิปันโนภะคะวะโต อามิอจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสโภคลาเอ สาภะคะวะโต วะกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนาย ทากินายโยอัญชลีคลณีโย อนุตตลังปุญญา ตังโลกัสสะ อันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส สัทธามโช สุปฏิปาติคุณา
โย โย ธาภิโตอริยโภคลสังกเสโต สีลาธิธรรมภวรา
สยกายจิตโต วันธามาตมลิยานาคนังสุสุทัง
สังโฆโยสัพพปานินางสรณังเขมมุตตมัง
ตาติยานุสติทานังวันทามิ สิเลนะหังสังฆาสาหาจมิทาน วาสังโฆเมสามิกิสโล สังโฆ ปัจจคาตาจวิทานจหิตาสเม สังฆาสาหังนิยา มิสลิลันเทวิตันทิทังวันทานโตจเลสามิสังฆาโสปฏิปันนัง นาทิเมสรนังอัญญังสังโฆ สรนังวลัง
เอ
นะสัจวาเจนวาทายังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธรรมาเนนยัง ยังปัสสุตังอิทา สาเพปิอันตราย เมมเหสงตาจเตนะ
กายเยนวาจายาวเจตสวาสังเกกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคานาตุอัจยันตังกาลันตะเลสวริโตวะสังเก